นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเลยนะ ผมก็เลยพอจอดรถได้ก็กลับไปหาเมเชียวว่าเมเชียวบางหมอนมาให้เฮากลับไป มันว่ามึงจะกลับไปยังไงถ้ากูว่าท่าน <laughs> นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะเนี่ยสัมผัสจริงๆเลย นี่แหละเรื่องที่เคยแล้วทีหนึ่งก่อนที่เขาจะเผานี่แหละ ผมก็ไปบ้านเขาบ้านเขาอยู่บ้านเซอเดียว
เรื่องผีเกาขาเอา
ผมบ่ฮู้ว่าผี บอกตอนแรกอย่าเลิศว่าโอ้ยเขาอยากได้ส่วนบุญก็ พอมีบุญนั่นเนี่ย ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเด้ เนี่ย ผมป่วย ปี60ผมป่วยนาน4 เดือนแต่ป่วยแบบยืนนะ มาทำงานได้อยู่ เราป่วยนาน4 เดือน ผีเกาขาผีเกาฝ่าเท้าเราที่โรงพยาบาล บันทึกไว้เมื่อวันที่6 กันยายน60
เกาจริงๆเลยบ่ครับรู้สึกเลยว่าเกา
เกาเลยแหละเกาจนว่าผมพลิกไปพลิกมาลูกสาวว่าพ่อทำไมกระดุกกระดิกบ่อยเถอะ ไปนอนโรงพยาบาล บ่เป็นตึกหลังนี่เลยตึกเก่าแต่สั้นสอง เราป่วยเมื่อวันที่4 มิถุนายน 60ผมนอนกลางวันที่บ้านพักอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์ตื่นขึ้นมาตอนบ่ายรู้สึกหนาวมาก จึงให้ปิงนำไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ตอนนั้นเวลา 18 นาฬิกา หมอให้น้ำเกลือผม1 กระปุกขณะนอนบนเตียงให้น้ำเกลือ พอประมาณ1 ทุ่มให้น้ำเกลือยังไม่เสร็จ มีคนคล้ายๆกับมีคนเอามือมาเกาที่ฝ่าเท้าของผม ซึ่งผมนอนอยู่บนเตียงนะ มีคน เกาฝ่าเท้าของเรา แล้วผมก็พลิกไปพลิกมาแต่ผมไม่รู้ว่าใคร แต่ผมมองไม่เห็น แล้วก็ไม่บอกใครด้วย ลูกสาวไอ้น้อยบอกพ่อทำไมถึงพลิกไปพลิกมาแล้วก็พลิกตรงโน้นพลิกทางนี้ เนี่ยมันเกาเกาเราก็ขยับ ดึงขามา แล้วมันก็เกาอีกก็เกาอีกเกาอีกเนี่ยนะ เกาฝ่าเท้าเรา พอเรากลับมาทางนี้นอนอีกด้านหนึ่งมันก็เกาอีกเกาฝ่าเท้าเลยนั่นเกาทั้งสองทั้งแต่มันเกาทีละข้างนะมันซ้อนกันอยู่ ผ่านมาได้1 เดือนผมเล่าเรื่องนี้ให้ยายเลิศอนง ความจริงเล่าให้คนฟังมาหลายคนแล้ว เล่าให้คนฟังมากว่า4 คนแต่ทุกคนไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้ให้ผมฟัง และผมก็ไม่ได้ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ แต่พอเล่าให้ยายเลิศฟังที่โรงเรียนนี่แหละ ยายเลิศเลยบอกว่าโอ้ ผอ.ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ผอ.เป็นคนมีบุญ วิญญาณที่เขาอยู่บริเวณนั้นเขาอยากได้บุญจากอาจารย์ แต่ผมก็เชื่อหรือไม่เชื่อนี่ผมก็อยู่ในใจผม แต่ผมก็ว่าทำไมคนอื่นเขานอนอยู่แถวๆนั้นเขาก็ไม่นั่นเขาก็ให้น้ำเกลือแล้วยงในยังนะ ประมาณจะทุ่มหนึ่งอ่ะผมไปแต่ก่อนมืดเนี่ย โดยทีนี้ยายเลิศก็เลยแนะนำว่าที่หลังมาถ้ามีคนมาเกาฝ่าเท้าแบบนี้หรือทำอะไรก็ตาม ให้ผอ.ลุกขึ้นมาแล้วจุดธูปเทียน จุดธูป1ดอกหรือ3ดอกก็ได้จุดแล้วก็ปักบริเวณนั้นแล้วก็หยาดน้ำให้เขาบอกว่าอ้าวเธอเอาส่วนบุญไปซะเราจะให้ส่วนบุญเธอนะ อันนี้เป็นเรื่องที่คุณเลิศอนงเล่าให้ผมฟังหลังจากที่ผมไปถูกผีเก่ามาแล้ว 3-4 เดือน ผมเล่าให้ใครฟัง4คนไม่มีใครพูดให้ฟังแต่ยายเลิศเนี่ยเป็นคนบอกว่าโอ้ยผอ.ทำไมนะผอ.มีบุญนะเนี่ยเขาถึง ผมจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็ส่วนหนึ่งผมก็เชื่อนะว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นมันเขาไม่เห็นเป็นไรแล้วคนอื่นก็ไม่พูดกับเรานะแต่ลูกสาวผมบอกว่าพ่อทำไมพ่อต้องพลิกไปทางโน้นพลิกมาทางนี้เห็นไหมน้ำเกลือมันใส่กำลังใส่อยู่ นี่คือเรื่องจริงนะ เหตุเกิดเมื่อ นู่นตั้งแต่วันที่4มิถุนายน60อยู่ชั้น2ผมนอนอยู่ ตอนนั้นป่วยนะครับ อันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้เจตนาว่าจะมาโกหกใครจนได้เขียนแบบนี้ จนได้เขียนไว้นะครับเราตื่นขึ้นมา <coughs> เขาบอกว่าจะเลิกแบบว่าที่หลังมาถ้าเป็นแบบนี้อีกให้ผอ.ลุกขึ้นมาจุดธูปเทียนแล้วก็ บอกเขาบอกว่าเราจะให้ส่วนบุญเธอไปนะเธอมาขอเราเพราะคนอื่นๆเขาก็ไม่เป็นแสดงว่าเขาไม่มีบุญอย่างผอ.ผมจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้อันนี้ เป็นเรื่องเล่าที่ยายเลิศนี่ยายเลิศก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้นี่เมื่อกี้เนี่ยคุยกันอยู่ นะไม่ได้โกหกกันเลย
ที่สัมผัสเรื่องผีมาเกาเรื่องอะไรเรื่องพวกเนี้ยพอสัมผัสมากี่ครั้งครับ ครั้งเดียวครั้งแรกเลยเหรอ
ผม สัมผัสที่เกาแบบนี้ครั้งเดียว
แต่ถ้าเห็นเป็นตัวเป็นตนนี่คือ
ไม่มีแบบนั้นน่ะแต่มีอยู่ที่หนึ่งมีตอนเพื่อนกันตายครูสมรชุ่มศรีดาตายที่ละไมมาศเมื่อปี58ปี58นี่แหละ สมรเนี่ยมันเป็นครูใหญ่โรงเรียนมันเกษียณอายุแล้วก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนที่สนิทสนมกันมาก ทีนี้มันตายปั๊บนี่ผมก็ดูกับมันนะมันก็เผามันนั่นแหละคนก็เต็มนะมันเป็นผอ.โรงเรียนใหญ่ด้วย คนมาประมาณสักน่าจะประมาณ400 หรือ 500 คน พอเผาเสร็จ ผมก็เห็นพรรคพวกทยอยกลับบ้าน อยู่บ้านพระกัญญาเนี่ยทางออกไปทั้ง โคราชอยู่ในตลาดนั่นแหละอยู่ทางออกไปอยู่ติดปั๊มน้ำมัน พอคนเขาวายไปนิดหนึ่งเขาออกคนเหลืออยู่ประมาณน่าจะประมาณสัก50 คน ดูไฟของเขาอยู่ไปยืนดูอยู่ก็มี ผมก็ไปยืนดูแล้วก็มานั่งแล้วก็ไปยืนดูเห็นใครมาผมก็ยืนดูด้วยคนเฮานี่ตายเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ก็คุยไปแล้วก็มานั่งทีนี้ พอนั่งอยู่ประมาณสักนานพอสมควรจนจะมืดแล้วแหละครับ ผมก็เลยบอกเมเซียว บอกเมียเขาว่า เมเซียวเอ้ยจะกลับบ้านนะเด้อเนี่ยบ่ได้กลับเพราะว่ามู่กันตายนะอยู่กับเขาได้3 คืนนอนอยู่แถวๆนั่นแหละนอนอยู่กับบ้านผมเพราะบ้านผมอยู่ในตลาดด้วย แล้วก็เลยบอกไปบอกกับเมียเขาหน่อยว่าจะกลับบ้านเหรอจะไปนอนบ้านวันนี้บ่ได้กลับบ้านหลายมื้อแล้วกัน พอแต่เราขับรถน่ะรถเก๋งผมอ่ะขับรถไปพอขับรถปื๊ดออกไปเนี่ย มันคล้ายๆกับมันมากลางมือแบบเนี้ยกลางมือนะให้เห็นเลยล่ะ เอ้าเราบอกดูเอ้า แล้วคล้ายๆกับว่ามึงจะโดนไปอย่างมึงจะไปอย่างไวเถอะกูบ่ทันได้
คือกลางอยู่ในรถหรือว่าข้างหลังรถ
กลางอยู่หลังรถผมน่ะกลางอยู่ที่กระจกอันหลังน่ะกระจก
กระจกมองหลังเรามองไปเห็นแต่ยืนอยู่หลังรถเรา
กระจกมองหลังกระจก ไม่กระจกที่แผ่นใหญ่ๆที่มันกั้นอยู่ด้านหลังน่ะกระจกรถนะไม่ใช่กระจกไฟฟ้าไม่ใช่กระจกข้างๆนะ
ครับ
มันเป็นแบบเนี้ยก่อนมึงจะไปใส่มึงโยกกับกูก่อนแดงกูกำลังเขาเผาอยู่เนี่ยมึง เนี่ยสองทีเลยชัดๆเลยเห็นเลย นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเลยนะ ผมก็เลยพอจอดรถได้ก็กลับไปหาเมเชียวว่าเมเชียวบางหมอนมาให้เฮากลับไป มันว่ามึงจะกลับไปยังไงที่กูว่าท่าน <laughs> นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะเนี่ยสัมผัสจริงๆเลย นี่แหละเรื่องที่เคยแล้วทีหนึ่งก่อนที่เขาจะเผานี่แหละ ผมก็ไปบ้านเขาบ้านเขาอยู่บ้านเซลเดียว หลังจากมันตายไปแล้ว3 เดือนนะผมไป นะพอไปนั่นปั๊บเนี่ย ปรากฏว่ามันใส่รถเราวิ่งเลย มึงจะมาอยู่อย่างนี้สิมึงจะว่าไปถึงบ้านเฮาก่อนมันแบบทำนองแบบนี้แหละนะอันนี้จะเชื่อไม่เชื่อก็อันนี้ พี่จุ๋มแล้วบอกพี่จุ๋มพี่เขานึกบอกว่าเอามันยังละรอดพระท่านว่ารถมันยังกระเด็นสิพระท่านว่าบางหมอนมันใส่รถผม <laughs> นี่คือสัมผัสจริงๆเลยเนี่ย
ครับครับ
ไม่เชื่อผมตอนแรกผมไม่เชื่อแต่ว่ามันรถใส่รถเนี่ยจนรถผมกระเด็นออกไป ไปถือเกือบถือต้นกล้วยอยู่วันเสาร์เดียว
อืม ครับ
เนี่ยแต่ว่าไม่เห็นตัวคนนะ แต่ผม ซื้อแตงโมไปฝากพี่มันพี่ชายเขามี3 คน 4 คนแต่ก่อนผมก็ไปดำหน้าบ้านเขา
ครับ
นับถือกันเราก็เลยบอก วิญญาณมันมีจริงๆแต่หลังจากนั้นมาไม่เจอนะ หลังจากนั้นมาเดี๋ยวนี้ก็ไม่เจอนะเอื้อนหาจังไงก็ไม่เห็นแสดงว่ามันต้องไปมันวิญญาณมันต้องไปที่อื่นแล้ว
ครับขอบคุณครับ